สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ได้ชมเรือเข้าสามแยกน้ำวนนะคะ สี่หัวเรือลาก มีทั้งเกตลินมีทั้งพรปิยะนะคะท่านผู้ชม เรือจะเลี้ยวแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็วนแรงอยู่นะคะท่านผู้ชมไม่นั้นเรือไม่เข้าถึงสี่หัวเรือลากนะคะ ถ้าน้ำเบาก็จะเข้าสามหรือไม่ก็สอง หน้าแล้งก็เป็นหนึ่งลำนะคะท่านผู้ชม เลี้ยวแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวดูลำฝาท่านผู้ชม โอ้โห สุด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  <laughs> นักท่องเที่ยวข้างหลังเรา ดูดูดูท่านผู้ชม โอ้โหพรปิยะเก้าสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม เรียงมาเลย ตั้งหลักแล้วไปกระจูด ไงสุดติ่งกระดิ่งแมวของแม่ตุ้มสุดยอด ถูกใจแม่ตุ้มมาก ถูกใจ เอฟ ซี ด้วย สุดยอดเลยนะคะขบวนนี้ สี่หัวเรือลากจูงดึงมาสี่เรือโป๊ะท่านผู้ชม เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะ บรรทุกหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมมีคุมผ้าเต็นท์อย่างแน่นหนาแล้วสลัดกับ คุมผ้าเต็นท์แบบเอาปิดไว้เฉยๆเพื่อสำหรับเปิดระบายความร้อนก็มีนะคะ โอ้ด้านหน้าไปถึงวัดพนัญเชิงหน้าวัดพนัญเชิงและด้านหลังยังอยู่นี่เลยท่านผู้ชม เรือโป๊ะลำสุดท้ายอยู่แกงกลางแยกน้ำวนนะคะ พี่สลังก็ใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลยดีมากๆค่ะ เรือโป๊ะเป็นของพรปิยะนะคะ มาดูฝีมือเรือตรงท้ายกันบ้างเมื่อกี้ชมฝีมือโอ้โห เมื่อกี้ชมฝีมือของพี่บีหัวเรือลากด้านหน้าแล้ว แต่ละลำแต่ละลำเป็นไงลำเล็กพริกขี้หนูโอ้ยนักท่องเที่ยวข้างหลังลองอุ้ย ขบวนนี้สุดๆ เห็นลำเล็กๆแบบนี้ธรรมดาที่ไหนเครื่องเขาแรงมากเนี่ยดันติด เขาดันนะคะท่านผู้ชมช่วยดันด้วย สะดวกก็มาดูของจริงที่หน้าวัดพนัญเชิงนะคะ
เออตอนนี้
อืม <laughs> นักท่องเที่ยวข้างหลังบอกไม่เอาด้วยเสียว มาดูของจริงแบบเขากันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แบบจะลุ้นตื่นเต้น มีทั้งมันมีทั้งหวาดเสียวมีทั้งระทึก มีทั้งเสียงกระหึ่ม <laughs> ครบรสครบรสว่างั้นเถอะ อ่าชมหน้าของเรือขนาบข้างมานะคะท่านผู้ชม เรือขนาบข้าง ขบวนนี้สุดติ่งกระดิ่งแมว ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เรือขนาบข้างก็มีหน้าที่แค่ส่งขบวนเรือให้พ้นสามแยกน้ำวนนะคะแล้วก็จะปลดเชือกออก เจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ